ผมติดไว้เรื่องหนึ่งคนได้ที่ผมผมไม่ได้ไลฟ์มันจะมีอยู่อาทิตย์หนึ่งที่ผมไม่ได้ไลฟ์ทั้งวันจันทร์วันพุธอาทิตย์ก่อนนู้นเลยที่บอกว่าไปถ่ายงานเพิร์ทที่ชลบุรีแล้วเผอิญว่าทั้งคืนที่ไอที่ที่สถานที่หนึ่งใกล้ทะเลไปผมไปกันทั้งครอบครัวผมก็ประมาณห้าคนผมก็นอนห้องหนึ่งที่เป็นเตียงคู่ลูกสาวคนโตก็เลื่อนเตียงมาติดกันเฟิร์สจะเป็นเตียงเดี่ยวผมเป็นคนขึ้นไปไปเช็คอินบนข้างบนที่ห้องตกดึกต่างคนต่างเข้าห้องกันก็นอนกันแต่ผมกลับไม่หลับคนหลับหมดนะมันตรงตามคอนเซปต์มากเลยห้องริมริมสุดเป็นเตียงเดี่ยวถัดมาคือผมเป็นเตียงคู่ตรงข้ามคือบันไดห้องผมอะจะเยื้องกับบันไดนิดเดียวบันไดทางขึ้นแล้วชั้นเจ็ดว่าชั้นนั้นเอาไว้ให้คนเช่าพักรายวันมองดูแล้วว่าทั้งชั้นไม่แน่ใจว่าจะมีคนพักกี่ห้องแต่มันเงียบมากเงียบจนผมรู้สึกว่าหรือว่าเราอยู่กันแค่สองห้องวะเนี่ยยิ่งห้องที่มันอยู่ตรงข้ามผมนะห้องที่แบบเงียบสนิทเหมือนห้องเก็บของอะไรสักอย่างอะดึกผมก็นอนก็นอนหมดแต่มีผมไม่หลับเปิดทีวีคาไว้เป็นความเชื่อส่วนส่วนบุคคลนะครับว่าเตียงจะเป็นทีวีแล้วก็เป็นโต๊ะกระจกเสื้อผ้าบรรยากาศภายในห้องคือเหมือนถูกรีโนเวทแล้วใหม่เช่นทีวีผ้าโต๊ะกระจกห้องน้ำประตูห้องน้ำอะไรอย่างเงี้ยประตูทางเข้าห้องก็ไม่ใช่ลูกบิดที่จับหูหูหูจับเนี่ยก็ตัวล็อกไฟก็เอาคีย์การ์ดเสียบไฟก็จะติดหมดประมาณตีสี่ถ้าผมจำไม่ผิดมันเริ่มตั้งแต่ตีสองผมจะได้ยินเสียงกอกแกกกอกแกกดังมาจากปลายเตียงบริเวณหน้าทีวีซึ่งทีวียังไม่ได้ปิดนะทีวียังเปิดอยู่ยังไม่ได้ปิดแต่หรี่เสียงไว้ผมหูฟังบลูทูธข้างหนึ่งแล้วฟัง The Ghost เพราะผมหลอนไม่ใช่เพราะผมเป็นคนนอนฟัง The Ghost หรือเรื่องเล่าผีหรือตามประวัติสถานที่ลึกลับต่างๆคืนผมต้องฟังทุกคืนประมาณตีสี่ผมเริ่มหลับไม่ไหวแล้วร่างกายไม่ไหวเพราะเรารู้สึกแปลกๆตลอดเวลามันมันรู้สึกแปลกอ่ะมันแปลกอะจนบอกไม่ถูกสนิทคือตีสี่ตีสี่สามนาทีที่ผมดูนาฬิกาสุดท้ายแล้วผมก็ไม่รู้เรื่องเลยเย็นมาที่ขาอันเนี้ยเป็นผ้าเขาเตรียมไว้ให้นะผ้าห่มคือผ้าห่มผืนใหญ่มากผมผมนอนริมแล้วก็สุดริมนู้นก็ลูกคนโตก็ไล่เรียงกันไปจนครบห้าคนผ้าห่มผืนเดียวยาวเลยรู้สึกเย็นมาที่ขาทั้งที่ผ้าห่มแต่พักมาที่ข้อเท้าเคยไหมฮะแบบมือเราเย็นๆแล้วไปจับอย่างเงี้ยจับอย่างเงี้ยอ่าแล้วมันจะมันจะรู้สึกเย็นที่ตรงจุดนั้นน่ะเพราะผมมีความรู้สึกว่าพอมันเริ่มเย็นเนี่ยโดนดึงว่าตัวผมกับหมอนเนี่ยรู้สึกเนี่ยเหมือนเราเนี่ยเหมือนเราเอามือเสยผมอย่างเงี้ยใช่ก็คือพอเราโดนดึงแล้วหัวเราทับอยู่กับหมอนมันเริ่มรู้สึกได้ว่าเราขยับขยับเท่านั้นแหละเป็นคนที่ตื่นง่ายเพราะผมระแวงอยู่แล้วผมขยับไม่ได้ผมให้ผมผมเรียกเรียกแฟนเรียกชื่อแฟนพยายามเรียกพยายามเรียกมีเสียงเสียงรอบที่สามเป็นมันเป็นปลายเสียงแบบสมมติผมเรียกโฟนอย่างเงี้ยแต่มันไม่ออกเต็มเต็มมันกลายเป็นอย่างเงี้ยนั่นคือปลายเสียงที่ผมแบบว่าหมดหมดเสียงแล้วจากนั้นก็คือตื่นเสร็จสี่เช้าอ่ะผมก็ไม่เล่าให้ใครฟังแล้วหลังจากนั้นผมไม่หลับเลยนะเช้า เบ็ดเสร็จก็ปลุก ลุกกันไปอาบน้ำอาบท่าเตรียมตัวที่จะอีกสถานที่หนึ่งแล้วก็เดี๋ยวก็จะได้เตรียมตัวแวะที่ริมทะเลอีกรอบหนึ่งแล้วก็กลับน้ำหอมน้ำหอมอ่าภรรยาคุณเบิร์ตพาหลอนออกมาเคาะเรียกห้องก็คือเข้ามาเล่นกับหลานอะไรเงี้ยมาเล่นกับลูกผมคนเล็กอะไรเงี้ยเลยถามว่านอนเป็นไงเมื่อคืนบอกโอ้เบิร์ตพาหลอนเหรอหมอนสามทุ่มก็ แต่หนูอ่ะยังไม่หลับเลยอ่าต้องบอกก่อนว่าผมโตกว่าหอมเขาก็จะแทนตัวคำว่าหนูเขาบอกว่าหนูหนูไม่หลับแต่หนูได้ยินเสียงอ่าเด็กโมจิก็คือลูกคนเล็กของผม เล่นชัดเจนเลยโอ้เฮ้ยผมหลับนานแล้วนะว่ามีเล่นไหมมีแต่แต่คือหลับไปนานแล้วได้ยินเสียงอะไรอีกไหมน้ำหอมบอกได้ยินเสียงก๊อกแก๊กก๊อกแก๊กก๊อกแก๊กมาจากห้องพี่ตลอดเวลาเลยบอกว่าอ่ะอันเนี้ยตอนแรกพี่กะว่าจะออกจากที่นี่ก่อนแล้วค่อยเล่าให้ฟังอาจจะไปเล่าที่ทะเลอะไรอย่างเงี้ย ไปตอนไปนั่งชายทะเลไปหาข้าวกินอาจจะไปไปเล่าให้ฟังไหนๆหอมพูดมาแล้วพี่ก็เลยเล่าแล้วกันพี่นอนไม่หลับทั้งคืนพี่ได้ยินเสียงทั้งคืนตั้งแต่ทุกคนหลับหมดพี่ได้ยินเสียงทั้งคืนเลยหลับตอนประมาณตีสี่กว่าๆตีสี่สามนาทีอะไรเงี้ยแล้ว ก็โดนแบบนี้อย่าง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 นี้ น้ำหอมบอกจริงเหรอพี่บอกจริงพี่โดนจริงๆไม่เคยโดนนะแต่ตั้งแต่มาทำเกี่ยวกับรายการผีมาทำ reaction ผี ก็จะโดนอะไรแปลกๆไล่มาตั้งแต่คอนโดเบิร์ดมั่ง นู่นนี่นั่นแต่คอนโดเบิร์ดนี่ผมจะโดนบ่อย อี พี สุดท้ายก่อน อี พี สุดท้ายก็กลิ่นธูปลิฟต์เปิดก็กลิ่นตีออกมาเลยยาวยันผมกลับบ้านเลยพอกลับไปที่เรื่องที่ทะเลก็ น้ำหอมก็ไปเล่าให้เบิร์ดฟังเบิร์ดก็มาถามบอกโดนจริงๆแต่มันมันไม่ได้บอกใครเพราะคิดว่าการที่เราโดนคนเดียวเวลาจะบอกใครหรือจะพูดอะไรกับใคร มันเป็นสิ่งที่แบบ มันไม่น่าเชื่อมันมันแบบจริงเหรออะไรอย่างเงี้ยเออแต่เบิร์ดเขาก็ทำรายการเกี่ยวกับเรื่องพวกนี้เหมือนกันเขาก็ เขาก็มีความเชื่อระดับหนึ่งอะไรอย่างเงี้ย นี่คือเหตุการณ์ล่าสุดที่ผมไปเจอมา ไปทริป กับเบิร์ดพาหลอนไปถ่ายงาน สุดท้ายผมเจอคนเดียวที่เบิร์ดเคยพูดทิ้งท้ายในคลิปว่าผมผมเจออยู่คนเดียวอะไรอย่างเงี้ยนั่นแหละผมเจอคนเดียว นี่เลยครับเหตุการณ์ล่าสุดที่ไปถ่าย ไปถ่ายคลิปกับเบิร์ด แล้วเจอมา มีผมคนเดียวที่เจอแต่มีน้ำหอมที่ได้ยินเสียงนะแต่แต่น้ำหอมไม่ได้เจออะไร